สิบเอ็ด คดีแรก แมทฟ้อง หนึ่ง ล้านบาท ไม่ได้เยอะไป ใช้รูปสตอดอกไม้เหลืองโดนด้วย คัดมาแล้ว สิบเอ็ด คดี ตุลาคมนี้ฟ้องเป็นบรรทัดฐานพวกคอมเมนต์สตอและดอกไม้สีเหลือง ทนายนิด้าให้สัมภาษณ์ความคืบหน้ากรณีนางเอกสาวแมทภีรนีย์ ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดหมิ่นประมาทว่าเราเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ความเสียหายต่อชื่อเสียง การทำมาหาได้ มันก็เกิดขึ้นจริง เรามีพยานหลักฐานให้ศาลได้เห็น ด้วยชื่อเสียงของน้อง คุณภาพการทำงานฟ้อง หนึ่ง ล้านบาทอาจจะตกใจ แต่คิดว่าไม่ได้สูงมากเกินไป อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลด้วยว่าจะตัดสินอย่างไร รอคำพิพากษาของศาลต่อไป ตอนนี้ทำเสร็จหมดแล้ว จะยื่นฟ้อง สิบ เคส ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องสำหรับคดีที่ได้ยื่นไปแล้ว วันนั้นแมทจะเดินทางมาด้วยโดยข้อหาหมิ่นประมาท ดูหมิ่นชัดๆเลยก็คือ สอง ข้อหานี้ ส่วนอีโมจิสตรอเบอรี่ อยากจะฟ้องเป็นบรรทัดฐานเหมือนกันที่ด่าว่าตอ คนบอกแค่รูปสตรอเบอรี่เฉยๆ พูดแทนศาล ตัดสินแทนศาลไหม อยากนำเสนอคดีต่อศาล สุดท้ายแล้วศาลพิพากษาออกมาเป็นเช่นไรเราก็ยอมรับ แต่การด่าด้วยถ้อยคำว่าตอ เป็นการดูหมิ่นอยู่แล้ว มีโทษจำคุกสูงสุด หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท คนบอกด่าแบบนี้ไม่เป็นไรหรอก ใช้รูปดอกไม้สีเหลือง ทนายก็เคยฟ้องมาแล้ว ซึ่งศาลก็รับฟัง การใช้สัญลักษณ์แบบนี้ หรือการใช้รูปสตรอเบอรี่ คนเข้าใจกันไปแล้วว่านี่คือคำด่า ศาลก็จะถือว่าการใช้รูปดอกไม้สีเหลือง หรือสตรอเบอรี่นั้นคือการด่า คนที่ยื่นฟ้องเราคัดหัวมาแล้ว ยังมีเล็ดลอดมาอีกเยอะ แคปไม่ไหวแล้ว ถือว่าเป็นบุญกุศลไป เพราะเก็บไว้ก็หลักร้อยแล้ว ทำงานมือเป็นระวิงแล้ว ถือว่าแมทกล้าหาญที่มาเคลียร์โซเชียลให้ดีขึ้น ดาราท่านอื่น บุคคลสาธารณะก็ได้รับผลตรงนี้ไปด้วย ก็ถือว่าเบาลง ส่วนคนที่ไดเรกมาขอโทษแมทเยอะมาก เขาก็อาจนำไปประกอบการพิจารณาว่าเขาสำนึกผิดแล้ว ถ้าศาลจะตัดสินลงโทษก็อาจเบาลง ก็เป็นประโยชน์กับเขา จริงๆก็ไม่อยากจะมาแนะนำ แต่อะไรแก้ไขได้ก็จะแก้ไข ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ